ทานได้ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับใน
ครับ
ใช่
เมนูวันนี้จนไปถึงเนี่ยผู้อาวุโสสูงสุดในบ้าน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เมนูนี้ก็ทานได้
เรียกว่า
ใช่เมนูวันนี้แบบเน้นครอบครัวเลย
สบายๆในครอบครัว
ใช่เน้นสำหรับทุกๆคน
ใช่
ทุกเพศทุกวัย ทุกเจเนอเรชันที่จะสามารถทานได้ด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ มันอาหารธรรมชาตินะ
โอเคสุดยอดอาหารธรรมชาติสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสองหมอป่วนเชฟผมหมอท็อปครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมมานุครับ
สวัสดีครับผมเชฟซันครับผม
วันนี้ครับอาจารย์วิชาครับเรามาในธีมอะไรนะครับผม
เตรียมอะไรครับเชฟ
ถามกันเองนี่ <laughs> สรุปไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมครับ
ไม่ เราเราก็ยังอยู่ในธีมสุขภาพ
อ่า
อ่าธีม
อ่า
อาหารสุขภาพ
สุขภาพสุขภาพ
สุขภาพ
เสมอ
ดีนะครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ทำให้แบบทั้งสุขภาพดีทั้งหุ่นดีไปพร้อมกัน
อ่า
ครับ
แล้วก็อาหารที่ทานเนี่ยก็เป็นแบบธรรมชาติมีสารอาหาร
ครับ
ครบครันทานได้ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับใน
ครับ
ใช่
เมนูวันนี้จนไปถึงเนี่ยผู้อาวุโสสูงสุดในบ้าน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เมนูนี้ก็ทานได้
เรียกว่า
ใช่เมนูวันนี้แบบเน้นครอบครัวเลย
สบายๆในครอบครัว
ใช่เน้นสำหรับทุกๆคน
ใช่
ทุกเพศทุกวัย ทุกเจเนอเรชันที่จะสามารถทานได้ด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ มันอาหารธรรมชาตินะ
โอเคสุดยอดอาหารธรรมชาติขอชื่อเมนูครับเชฟครับ
ครับผม
วันนี้เป็น prawn en papillote
โอ้โห
โอ้โห
ขอภาษาไทยครับเชฟครับได้โปรด
จริงๆมันคือกุ้งอบในกระดาษนะสไตล์ฝรั่งเศส
อบ อบในกระดาษสไตล์ฝรั่งเศส
กุ้ง อบ ในกระดาษสไตล์
ครับ
ใช่ครับ
ฝรั่งเศสโอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เคครับสุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ
อืม
แน่นอนครับ
โอ้โหกุ้งสุดยอด
นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กุ้งเลยไหมอาจารย์
เอ่อ
เฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวต้องแกะกุ้งป่ะครับเชฟ
โอ้โห
แกะดีครับอาจารย์
มือล้างยังครับผม
โอ้โห
อือ
ก็ก็
เชฟ
หือไม่ได้เลยไหน
ก็ล้างแล้วนะแต่คิด
ล้างด้วยอะไรครับ
ดูสิครับ
ล้างด้วยอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โหมันไม่หอมเลยอะเชฟเชฟล้างมือด้วยอะไรไปล้างใหม่เลย
<laughs>
อ่า
เออ
นี่
ไป
ผมขอแนะนำตัวนี้อันนี้ผมใช้ประจำนะครับโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
อ่า
โอ้โหชื่อก็เน้น
คือใช้กันทั้งบ้านทุกบ้านทั้งบ้านเนี่ยทุกบ้าน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชื่อนี่ต้องมีสองครั้งใช่ไหมครับเบิ้ลใช่ไหมเบิ้ลใช่ไหม
คิเรอิคิเรอิเน้นๆอย่างนี้นะครับ
โอเค
ๆอ๋อ
คือต้องเป็นโฟมต้องเป็นโฟมล้างมือนี้เท่านั้นคืออย่างนี้ฮะคือผมชอบมากในการที่กดนะดูนะกดแล้วเนี่ยโอ้โหดูมันเป็นโฟมออกมาผมชอบมากอะไรที่มันเป็นโฟมออกมามันนุ่มนวลเวลาล้างมันนุ่มนวลนะ
อ่า อ่า
มันนุ่มนวลแล้วยังไม่พอนะลดการสะสมแบคทีเรียเดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะครับโอ้โหนะฮะ
อันนี้ล้างแห้งเหรอครับ
ล้างแห้งก่อนครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวขอของี้ก่อนต้องต้องขออธิบายก่อนนิดนึงคือแบบนี้เวลาเราตั้งไว้เนี่ยเรามักจะนึกว่าเออถ้าเราตั้งไว้ตรงนี้มันจะสกปรกกลัวเชื้อโรคมาเกาะนู่นนี่นะ
ครับ อ่า
แต่ต้องบอกครับว่าเห็นแบบเฮ้ยเหมือนดูปกติธรรมดาเหมือนยี่ห้ออื่นไม่เหมือนครับ
ครับ อ่า
เพราะโฟมนะครับคิเรอินะครับโฟมล้างมือยี่ห้อนี้นะครับเขามีนวัตกรรมเลยผมใช้คำนี้นะ
อืม
ตรงรูที่ออกมานี่นะครับ
โอ้โห ครับ
เคลือบเลยใช่ไหมครับเขาใช้เขาเรียกว่า อ่า Ion Pure Technology ครับ Ion Pure Technology
อ๋อ ครับ
เป็นลดเป็นเทคโนโลยีที่ลดการสะสมแบคทีเรียบนหัวปั๊มได้
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับสารทำความสะอาดเนี่ย
โอเคครับ
ทำมาจากพืชธรรมชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
อ่า
ดีมากๆนะครับดีมากๆนะ
เทคโนโลยีนี้จากญี่ปุ่นนะครับเหมือนชื่อเลย
นี่เหมาะกับอาหารเรามากเลยนะ
อ้าวสไตล์ละ
โฟมธรรมชาติกับอาหารธรรมชาติ
โฟมธรรมชาติที่ดีที่สุดกับอาหารธรรมชาติที่ดีที่สุดครับ
ยังไง
โทษทีฮะ อย่าลืมเติมที่ที่สุดด้วยนะ
อ่า
อ่
อ๋อครับผมครั
ครับผม
า
โอ
บ
ครับ
เคลาไปล้างมือกันครับเชฟไป
ไป
ครับ
ไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยเชฟครับล้างแค่นี้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้นะครับ
เออ
ไม่ได้การล้างนะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันต้องสะอาด เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันแบบมีเชื้อโรคเยอะมากๆแนะนำเลยต้องล้าง
ครับ
เจ็ด ขั้นตอน
ครับ
แบบเหมือนล้างตอนเหมือนผมเข้าไปผ่าตัดเลยอ่า
อ๋อยังไงครับอาจารย์
อันดับแรกเลยนะครับ ใช้สบู่ด้วยใช้สบู่ด้วยนะครับนะครับ
ครับ
ที่บ้านผมมีแต่อันนี้แหละยี่ห้อนี้สุดยอดนะครับ
อ่า
ใช้ฝ่ามือถูกันก่อนอ่าแล้วก็ใช้ฝ่ามือเนี่ยถูหลังมือนะใช่ถูกต้องเลย แล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยถูกันอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปที่ซอกนิ้วนั่นแหละตรงนั้นตรงซอกขยี้เข้าไปขยี้เข้าไปเอาแล้วก็ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือเหมือนกำปั้นเนี่ยอย่างเงี้ยกำปั้นอย่างเงี้ยอ่ากำปั้นอย่างงี้อ่าอย่างนั้นน่ะเออถูกำปั้นกำปั้นแล้วก็หัวแม่โป้งหัวแม่โป้งหมุนหมุนหมุน
อ่า โอ้โห
นั่นแหละหมุนตรงนี้นี่คีย์สำคัญเลยนะคีย์สำคัญเลยนะครับเสร็จแล้วแบมือแบมือทำทำนิ้วจกจกทำนิ้วจกจกอย่างนี้ถูอืมอ่านั่นเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่ครับ จักรจี้นะอาจารย์
เออตรงเส้นลายมือเนี่ยแหละเชื้อโรคอยู่เต็มตรงเส้นลายมือนะครับ เสร็จแล้วสำคัญเลยข้อมือ ข้อมือนาฬิกาเห็นไหม
อ่า
ตรงนี้แหละเชื้อโรคแอบนะเชื้อโรคแอบถูกต้อง
ล้างนาฬิกาไปด้วย
ใช่แต่หน้าไม่ต้องล้างอย่าเพิ่งล้างหน้าใจเย็นนะ
อ่า
ล้างแค่นี้ก่อนอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกต้องนะเป็นไงครับเชฟใช้ยี่ห้อนี้เป็นไงครับกลิ่นเป็นไงครับ
อ่าครับ อือหือหอมฉุย
โอ้โหสุดยอด
กลิ่นกุ้งหายไปเลยนะครับ
ไม่ต้องบอกงี้ถ้าใครถ้าใครปกติใช้ตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
นะครับตอนนี้เนี่ยทางคิริอิคิริอิเนี่ยออก product ใหม่มานะครับเป็นครีมอาบน้ำสูตรที่ดีที่สุดของคิริอิเลย
อ่า
อ๋อนี่ตัวก็จะนุ่มแล้วไม่นุ่มแค่มือ
นะครับ อ่านุ่มนวลน่ะไม่ใช่แค่นุ่มมืออย่างเดียวแล้ว แต่ก่อนเนี่ยนุ่มมือวันนี้นุ่มไปทั้งตัวนะครับช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย
ฮะ โห
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกักเก็บความชุ่มชื้นด้วย
อ่า
Triple Organic Powder โอ้โห
โอ้โห
ฟังแล้วรู้สึกว่าวังอลังแตกมากเลย
power ครับ power
Power Power ไม่
อาจารย์ท็อปมาแบบเต็มๆเลยนะ
คือก็ดีมากๆ แล้ว
ครับ
ครับ
คือต้องบอกงี้ฮะว่าด้วยเทคโนโลยีของเขาเนี่ย
ครับ
สำหรับผู้ที่มีผิวอ่อนบางแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แบบระคายเคืองง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้แบบทุกคนในครอบครัวเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
สามารถนะครับหาซื้อทั้งสองอย่างนี้นะครับ หาซื้อได้ตามแบบห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ
ครับ
ผมเห็นทุกช่องทางเลยนะ
เยอะจริงๆ เยอะมาก
ร้านเล็กๆใหญ่ๆซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรมีหมดเนาะ
ใช่ ก็ลองซื้อหากัน
มีหมดมีหมด
ครับ
ดูครับ เพราะว่า
ครับ
ผมต้องบอกเลยว่าใช้มาหลายปีแล้วมันก็ดีจริงๆอนุญาตให้แกะกุ้งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ามือหอมนุ่มมาก
เราแนะแนะนำส่วนผสมนิดนึงครับ
อ่
อ่า
ส่วนประกอบ
า
แนะนำ
อาหารนะวันนี้ material เรา
ส่วนผสมนิดนึงครับ
จริงๆก็คือเราจะให้ความหวานด้วยหอมใหญ่
วันนี้ อ่า หอมใหญ่
หอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วก็ ผักกาดขาวนะ
ผักกาดขาว
อืม
ถ้าเน้นตัวใจผักกาดก็จะหวานนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
หวาน
อ๋อ
ให้ fat ด้วยตัว ตัวเนย
อืม ครับ
มีกลิ่นกระเทียมนิดนึง แล้วก็
อืม
สุดท้ายพออบเสร็จเราจะมาโรยเขาด้วยชีส แล้วก็อัลมอนด์
โอเคครับ
ครับ
จบครบหมู่
สไตล์ฝรั่งเศสนี่เขาใส่กระเทียมไหมครับไม่ใส่หรือใส่
ก็ได้นิดนึงก็
ได้ได้ได้ใช่ไหมครับ
ฝรั่งเศสใช้กระเทียมครับ
โอเคครับผมครับ
ใช้กระเทียม กุ้งที่ดีนะครับเนื้อจะใสเนาะแน่น
อือหือ
อืม
ถึงข้อสุดท้ายไปเลยครับ เก็บหางนิดนึงให้มีความแดง นะครับ แล้วก็
อ๋อห่างมันต้องแกะ
ใช่หางไม่ต้องแกะครับ หัวเราดึงเปลือกเขา เดี๋ยวระหว่างนี้ให้อาจารย์ตัดช่วยผมตัดดีกว่าเพราะผมจะเตรียมต่อ
อือฮึ
เราจะอบในกระดาษเราก็ต้องมีกระดาษใช่ไหมครับ
โอเค
อันนี้ parchment paper หรือ baking paper หรือกระดาษไขรองอบ ผมสับกระเทียมกับซอยหอมรอนะครับ อาจารย์
อะไรนะ พับกระดาษนี่ยากกว่าผ่าตัดอีกนะเนี่ย หัวใจเราต้อง อ้วนหรือผอม
หัวใจกระดาษครับพี่
โอ้โห
เข้าท่านะ
อ่าโอเคครับ
เออ โอเคอะโอเค เชฟครับที่บ้านให้อภัยแล้วฮะกลับมาได้แล้วครับ
อะไรนะครับ
กลับตรงนี้ได้กลับมาตรงนี้ได้กลับกลับตรงนี้ได้แล้วครับ
เชฟเตรียมอะไรอยู่ครับอ๋อ
อ่า
หอมกระเทียม
โอเค ให้ผมมากุ้งวางเขียงเรียบ ให้เขาเรียบๆเลยนะครับ จะผ่าง่าย ไม่ต้องสะดุด ไม่ต้องยกมาผ่าอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ตรง
ผ่าแรงนะทะลุลงมือเราอีกอันตรายนะครับวางเรียบๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผ่ายังไงก็ไม่โดนมือเราครับ season ให้ผมหน่อยครับ เกลือนิดนึงอาจารย์ เกลืออย่างเดียวนะครับพริกไทยไม่ต้อง
เกือบไปเกือบมาแล้วครับ
เราจะมักแพ็กเกจคู่
ใช่ พอละ
นี่คือเราทำให้คลอโรฟิลสุกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอาจารย์
เพื่อให้ก็ดึงความหวานออกมา
ใช่แล้ว
เป็นไงฮะความรู้เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับโอ้ความรู้สุดยอดเพิ่งฟังมาเมื่อกี้นะครับผม
โอเคครับ ดูจากอันนี้ อันนี้ของผมแน่นอนเลย ผมรู้
ใช่ใช่จะจะกลมมนกว่า
บัฟอาจารย์นิดนึงนะครับ ต้องกรอบนิดหน่อยครับ
กรอบนิดหน่อย
ครับ ขอเกลือ
คือใส่นิดใส่หน่อยอ่ะใส่นิดใส่หน่อย
ใช่ขอเกลือพริกไทยครับ เหมือนเราใส่หอมประมาณนี้กับที่เราประมาณผมใส่หอมประมาณนี้
ก็โรยกำลังสวย
ผมก็เลย ผมก็เลยเกลือนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย
พริกไทยนิดนึงอ่า
แล้วผมก็ลงผัก
ผัก
เราจะกะกับของที่ปริมาณน้อยได้แม่นยำกว่ามนุษย์นะครับ กับผมใส่ทั้งหอมทั้งผัก กุ้ง เนยกระเทียม แล้วเรามาปรุงที่หลัง ใส่เกลือเท่าไหร่เราไม่รู้
อ่า
อันนี้จะกะได้ยาก
บางทีอาจจะไม่ทั่วถึงด้วย
ใช่
อืม
แล้วก็เกลือ
อืม
นะครับ พริกไทย
อ๋อปรุงไปที layer
ใช่ ปรุงมาทีละ layer ครับ
ครับ
กุ้งครับ
โอ้โห
เราอยากให้ภาพเขาออกมาประมาณไหนเราก็
วางแบบนั้น
วางประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตแล้วผมก็ปรุงกุ้งสุดท้าย
เกลือ อีก layer หนึ่ง
กุ้ง กุ้งตัวใหญ่นิดนึงผมก็ใส่เกลือ เยอะนิดนึงนะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำมะกอกอีกนิดนึง
อืม
รู้สึกถึงความสุขภาพเนี่ย
แค่นี้ก็ดูแบบ
แทบจะทะลักออกมาที่หูแล้วครับสุขภาพของผมเนี่ย
คือทุกอย่างที่ใส่ไป ปิดท้ายครับ ไม่งั้น
ไม่งั้นไม่เป็นเชฟซันครับ
ไม่งั้นไม่ให้ผมนะครับ ผิวเลมอน
ครับ บ้านเป็นสวนเลมอนนะครับเท่าที่ดูแล้ว
มีธุรกิจทับซ้อนครับขายเลมอน
อ่า โอเคครับ เราก็จะมาพับนะครับ
<laughs> ครับ
ค่อยๆไปครับ พับให้ทับกันนะครับ ให้มันเก็บไอ้น้ำ จริงๆหลักการมันคือให้พวกนี้กระดาษ
ให้เป็นซองๆอ่า
ห่อไว้ มันก็จะพอเราอบมันก็จะเก็บน้ำทุกอย่างไว้ข้างใน
ให้เป็น close space อยู่
วางได้เลยครับท่าน
เดี๋ยวระหว่างอาจารย์พับผมไปล้างมือครับ
ไม่ได้ครับต้องต้องมาควบคุมการปฏิบัติตรงนี้นิดนึงฮะ
กลัวกลัวจะไม่เป็นอันนี้ใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยอาจารย์ท็อปได้อยู่
อ่า
อืม
โอเคครับ อบครับ อบไฟสองร้อยนะครับ ประมาณ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีก็พอแล้ว
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็ไฟสองร้อยแปดบวกลบหนึ่งเนี่ยฮะสไตล์เชฟนะไฟสองร้อยแปดนาทีบวกลบหนึ่งนาที
เจ็ดแปดนาที <laughs> อ่า
ไม่ถ้าเราถ้าเราจะย่างก็สองร้อยขึ้นสองร้อยสองร้อย
เจ็ดบ้างเก้าบ้าง สองร้อยขึ้น
อืม
ยี่สิบ
อืม
ถ้าเราจะอบแบบเบคอะไรเงี้ยก็ร้อยแปดสิบ
อืม
นี่ครับเสร็จแล้ว
โอเค
ว้าวนะครับสีสันสวยงาม
เห็นไหม
ยังไม่แก่ยัง
นะฮะ
นี่ อันนี้เราต้อง
นี่
ยังหอมเลย
พักไว้ก่อนนะครับอาจารย์
ดูแบบสวยมากเลย
พักไว้อีกห้านาที
อ๋อคือให้ให้มันสุกไปถึงข้างในให้มันละอุ
ให้ให้ ใช่ให้ความร้อนค่อยค่อยคือถ้าเราไปทานตอนนี้มันร้อนเกินไป
อืม
เขาเรียกผ่ากุ้งไป steam ก็ออกแบบมันระอุเกินไปไม่เหมาะกับการทานจริง
คือไม่ได้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อด้วยคือตัดปุ๊บความนุ่มหรือว่าน้ำในกุ้งระเหยออกไปทันที
ๆใช่ ค่อยๆให้ ใช่เหมือนเราย่างสเต็กแล้วมาหั่นเลย
ไม่ได้
เลือดไหลพร้อมเราก็จะตัดเขาเลยตัดเปิดเนาะ
โอเคครับไหนมาชิมสิครับมาชิมสิครับ
ครับ ถึง ถึงเวลาสำคัญแล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ขอ
โอเคมาครับ
ครับ จันท็อปอย่างเงียบนะครับ
เงียบอะฮะ
ชิมแล้วอย่างเงียบนะครับ
สุดยอดฮะ
อย่าเพิ่งเงียบเลยครับอาจารย์
กินแล้วพุงติดคอครับ กุ้งนี่โหกำลังนุ่มนวลเลยนะ แล้วก็แบบมันเหมือนมีน้ำแบบนุ่มๆอยู่ข้างในอ่ะเพราะว่าเราปล่อยทิ้งไว้ไง แบบสุดยอดอ่ะ
อืม
ครับ
อาหารธรรมชาติมันก็เหมาะกับผู้ใหญ่ใจดีเรานะเป็น
สิบห้าตุลาครับสิบห้าตุลาเป็นวันล้างมือโลกนะครับ
อืม
คือการที่สิบห้าตุลาเราจะเออมีวันนี้ฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ท่านล้างมือแค่วันที่สิบห้าตุลาคมนะครับเพราะว่ามันคงไม่พอนะครับเราก็ควรจะต้องล้างมือแทบจะทุกครั้งที่ก่อนเราทานอาหาร
โอ้โห มีวันนี้ด้วยใช่ไหมครับล้างมือโลก ครับ ครับไม่ใช่แค่ทุกวัน
นะครับเพราะว่า ใช่ไม่ใช่แค่ทุกวันนะ
อ่า ครับ
ทุกครั้งก่อนที่เราจะทานอาหารทุกครั้งก่อนที่เราจะทำอาหารนะครับการล้างมือเนี่ยเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ ยิ่งยิ่งใครใช้มือทานข้าวเนี่ยบางทีข้าวเหนียวบางคนก็ทานจับทานอย่างนี้ยิ่งต้องแบบล้างมือเลยนะครับผม
อ่า ต้องล้างมือแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ต้องสมมุติหรอกครับคือการได้โฟมล้างมือที่มีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติอ่ะ
ครับ
เราล้างมือเสร็จเราหยิบอาหารกินเนี่ย สิ่งที่เข้าไปในปากเราเรามั่นใจเรามั่นใจว่าเอ้ยมันไม่มีสิ่งตกค้างไปโดนอาหารของเรานะครับอันนี้ก็สำคัญบางทีแบบเอ้ยมันจุดเล็กๆแล้วเรามองข้ามไป
มั่นใจในความปลอดภัยด้วย อ่า ครับ อ่า ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพทุกผู้ทุกเพศทุกวัย
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ลองเอาไปทำดูครับสำหรับวันนี้รายการสองหมอพลเชฟขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครัั
บ
บ
ครับ